เปิดตำนานแชร์ลูกโซ่ ต้นตำรับนักต้มตุ๋นโลก กรณีการนำผลตอบแทนสูงลิ่วจากการลงทุนมาหลอกล่อ ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น เพราะในต่างประเทศมีเรื่องราวการต้มตุ๋นทำนองนี้มาตั้งแต่ร้อยปีที่แล้ว โดยเรียกขานกันในนามพอนซี่สเกม หรือโครงการพอนซี่ โดยชื่อนี้ได้มาจากชาลพอนซี่ นักต้มตุ๋นที่ไปสัญญากับบรรดานักลงทุนในแถบนิวอิงแลนด์ของสหรัฐอเมริกา เมื่อทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ว่าจะได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สี่สิบห้า วัน หรือรับกำไรไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลย ภายในเวลา เก้าสิบ วัน เมื่อได้ยินข้อเสนอแบบนี้ผู้คนต่างก็ตาลุก เพราะดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากในช่วงนั้นอยู่ที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอนซี่ได้กองเงินนักลงทุน หกพัน ราย เป็นเงินราว ยี่สิบ ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นการจุดชนวนการล้มละลายของธนาคาร หก แห่งในเวลานั้น แม้จะล่อนักลงทุนด้วยผลตอบแทนที่สูงลิ่ว แต่พอนซี่กลับใช้สูตรยกกำลังง่ายๆในการหาเหยื่อ พูดง่ายๆก็คือหากกล่อมให้คนสองคนมาลงทุนร้อยเหรียญ โดยรับประกันผลตอบแทนเป็นเท่าตัวในเดือนถัดไป เมื่อสิ้นสุดเดือนแรกจะต้องหลอกนักลงทุนมาเพิ่มอีก สี่ ราย เพื่อนำเงินไปคืนสองคนแรก และทำไปเรื่อยๆ จำนวนนักลงทุนต้องยกกำลังไปทุกเดือน ในเดือนที่ สิบเจ็ด จะมีนักลงทุนราวๆ สองแสนห้าหมื่น คน ด้วยเหตุนี้ พอนซี่สเกมจึงเป็นการต้มตุ๋นที่เก่าแก่ที่สุดและพบเห็นบ่อยที่สุดในรูปของการหลอกล่อด้วยการนำเสนอผลตอบแทนที่สูงลิ่วจากการลงทุน ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจเครือข่าย ติดตามเรื่องราวดีๆได้ที่รู้ได้รวยดีที่นี่ครับ